เล่มนี้ไม่ได้จัดตามหัวข้อนะ
มีดัชนีชี้ไหม
เปล่า มันมีหลายอย่างอะคาถาชาวซูเมเรียพิธีกรรมวูดูอะ
ไหนขอดูหน่อยสิ
ฮะ เห็นไหม
โถ่มันไม่ได้เขียนเป็นภาษาอังกฤษอะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว เราโอซิริสชื่อเหล่านี้เป็นเทพเจ้าของอียิปต์โอ้พระเจ้าโอ้นี่คาถาสำหรับการอัญเชิญอนูบิส โอ้พระเจ้าและนี่คือคาถาแก้แถมแปลด้วยนะ
อ่านสิ
พอมันเขียนไว้ว่าเราต้องอ่านต่อหน้าอนูบิสนะ
เธอต้องล้อเล่นแน่ๆ
แล้วทำไงต่อ
ไม่มีทางเลือกเราต้องออกไปหามันนะ
งั้นเหรอ อ๋อ
ฮะเฮ้ย
พระเจ้า
พระเจ้า ฮะ ฮะ
ไม่ได้ตั้งใจทำให้เธอตกใจกันนะ
โอ้
ฮะ ฮะ เฮ้ย เอ้ย วิ่งแล้ว เอ้ย ไป เร็วเร็วซ่อนไว้ตรงนี้
พอจะว่าหนังสือคงไม่ได้ผลน่ะ
อาจจะได้ผลนะไม่รู้สิ แต่เราจะลองดู
ไอ้บ้านั่นฆ่าออซิลล่าแล้วก็วีซ่าฉันไม่อยากตายแบบนั้นนะ
ฉันก็เหมือนกันน่ะ แต่บ้านนั่นจะตามเราไปทุกที่ที่เราไปนะ
เราทำไมอะ
ถ้ามันฆ่าทุกคนที่อยู่ในพิธีคืนนี้ และทำลายหนังสือเล่มนี้ จะไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นใครนะ และจะไม่มีใครหยุดมันได้ด้วย
จะไม่สนใจแล้วนะเราจะวิ่งต่อไปเรื่อย
ๆเธอนั้นไม่มีเหตุผลเลย
ใช่นี่ก็ไม่ใช่สถานการณ์ที่จะมีเหตุผล
ฟังนะเธออยากให้ชีวิตเป็นแบบนั้นขอวิ่งหนีปีศาจร้าย เธอต้องการใช้ชีวิตเต็มไปด้วยความกลัวอย่างนั้น
ไม่ไม่นะพอไม่
ถ้าพวกเราหนีจะมีคนตายเพิ่ม ตอนนี้เธอคิดอะไรแต่ฉันรับไม่ได้ เราต้องลองดูนะ
ถูกของเธอนะฉันขอโทษฉันกลัวมากเลยพอ
ฮะเออ เออเออ ฮะ ฮะ เฮ้ย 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 ฮะ เฮ้ย เฮ้ย หนีไปไป
ไม่
ไป ไปสิไป
ไม่
ไป
ฉันจะไม่ทิ้งเธอไป
ไป ฮะ เฮ้ย เจน